แต่ไม่มีวันจางหาย เพราะ 80% ของคนที่เข้ามาสู่วงการไม้ด่าง ติดกับดักติดกับดักความสวยงามของต้นไม้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด Subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ช่องกูบ้าไม้ด่าง Channel มาเจอกับผมนะครับ บอยครับผมบอยนะครับ บางคนเรียกผมอาจารย์บอยเรียกอะไรก็แล้วแต่อย่าเรียกไอ้เฮียบอยก็แล้วกันนะครับผมวันนี้อยากจะมานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องของ กระแสของเรื่องนะครับ การปลูกไม้ด่างนะครับ หลายคนถามผมมาใน inbox นะครับในเพจของผมบ้างนะครับ แล้วก็ถามมาส่วนตัวบ้างว่าช่วงนี้กระแสไม้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับแล้วจะเลี้ยงอะไร บางคนมีงบน้อยบางคนมีงบเยอะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นนะครับ กับการเลี้ยงไม้ด่างอย่างไร อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะมานั่งคุยให้พี่จะคุยให้พี่ฟังว่าเราจะต้องทำอย่างไรใช้เงินอย่างไรประมาณไหนอ่ะผมคุยเรื่องของคนที่มีงบน้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ คำว่างบน้อยหมายความว่าบางทีคุณอาจจะเจียดเงินเดือนคุณมา 2,000 3,000 4,000 5,000 และแต่ว่าคุณมีเงินเดือนมากหรือว่าน้อย เงินที่คุณจะเอามาใช้นั้นนะครับ อาจจะเป็นเงินที่ไม่ได้เกิดความกระทบกระเทือนนะครับ กับชีวิตของคุณแล้วนะครับ แล้วคุณก็ใช้เงินตัวนั้นนะครับ มาเพื่อที่จะลงทุนไม้ด่าง ชั่วโมงนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ผมนะครับลงถ้าเป็นผมจะลงทุนกับไม้ตระกูลอะโลคาเซียนะครับไม้ตระกูลอะโลคาเซียตัวไหนดีนะครับ ข้ามบอนกระดาษด่างไปก่อนในชั่วโมงนี้นะครับ เพราะว่ามีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าบอนกระดาษด่างจากต่างประเทศมา ซึ่งผมขออนุญาตไม่วิจารณ์เรื่องนี้ แต่จะมาเล่าให้ฟังว่า มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรเลี้ยงเป็นอย่างมากคือตัวนี้ครับ บอนหูช้าง ด่างเหลืองครับ นี่คือหูช้างด่างเหลืองนะครับผมทีนี้ผมถามว่าเมื่อคุณมีเงินนะครับที่นะครับอยากจะมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการปลูก นะครับ เงินน้อยที่สุดนะครับสำหรับการเลี้ยงหูช้างด่างเหลืองก็คือการเอฟไข่ของหูช้างด่างเหลืองนะครับ มันก็จะอยู่ตกที่ราคาประมาณถ้าเกิดในเพจของผมนะครับ ก็จะซื้อขายกันไม่ต่ำกว่าราคาที่ 8,000 บาท นะครับ แล้วแต่แหล่งที่คุณจะซื้อถูกซื้อแพงได้ก็แล้วแต่คุณควรจะซื้อจากในแหล่งที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะครับ คุณจะต้องซื้อจากแหล่งที่ เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็แหล่งที่ไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณได้ไข่ที่เชื่อถือได้และไว้ใจได้แล้ว ในแหล่งที่ดีแล้วนะครับ ก็ลงทุนเลี้ยงแบบไข่ แต่การนะครับข้อดีของการเลี้ยงแบบไข่ก็คือคุณใช้เงินน้อย แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียก็คือหนึ่งคุณก็ต้องไปเสี่ยงนะครับ ว่าไข่ใบนั้นน่ะเป็นไข่จากแหล่งที่จริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าซื้อจากฟาร์มผมนะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยว่าไข่ทุกใบมาจากต้นต้นนั้นนะครับ แล้วก็รื้อแล้วก็คุยนะครับ กันให้เห็นกันสดๆนะครับ ในเพจในไลฟ์เลยนะครับ ทีนี้ถ้าลงทุนกันในลักษณะแบบนี้มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้แบบรวดเร็ว คุณจะต้องมานั่งรอให้ไข่ฟักนะครับ เป็นเดือนกว่าจะออกนะครับ ใบ1ใบ2ใบ3กว่าจะขายได้ กว่าคุณจะเอามาตั้งฟอร์ม ถ้าคุณอยากจะตั้งฟอร์มให้มันโต คุณก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ต้นไข่ต้นไข่แต่ต้นเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าผมมาคัดไซส์ให้
เออคนละไซส์ครับผมคนละไซส์
คนละไซส์อันนี้
ไซส์จะเล็ก
พูดผิดครับ
ไซส์เล็กไซส์เล็กลงมานิดนึง
กว่า เล็กกว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยถูกลงหน่อยนึง อันนี้เหลืออีกใบเดียวใช่ไหม
ค่ะเหลือใบเดียว
นี่เหลือใบเดียวก่อนที่ผมจะแจกไข่ใบนี้นะครับ สามารถลงทุนแบบนี้ได้ แต่เป็นลักษณะของการขายเป็นต้นแบบเล็กๆ อย่างเช่น คุณซื้อไข่ F ไข่มา 8,000 นะครับ พอออกมา2ใบคุณขาย 30,000 หมื่นกว่าบาท 20,000 ก็แล้วแต่ความพอใจ อันนี้นี่คือคุณต้องใช้เวลานิดนึง ใช้เวลาแค่ประมาณเดือน 2 เดือนคุณก็ได้กำไรแล้วนะครับ เดือน 2 เดือนนะครับ ถ้าไข่ออกไข่งอกแล้วคุณก็ได้กำไรแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าในกรณีที่คุณมีงบเยอะๆผมแนะนำเลย ถ้าคุณมีงบมากนะครับ มีเงินมาก เงินนอน เงินฝากธนาคาร หรืออยู่มุมไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณสามารถเอามาลงทุนโดยการที่คุณซื้อต้นแม่ต้นใหญ่ไปเลย สเปกต้นนี้ครับ อันนี้คือ real time เลยสภาพผมตอนนี้ก็คือเพิ่งรื้อไข่นะครับ หูช้างด่างเหลืองต้นแม่ต้นนี้ไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมปาดตาหน่อนะครับ ผมปาดตาหน่อไปประมาณ4ตาหน่อ นะครับปาดตาหน่อไป4ตาหน่อ นะครับ ผมจะเล่าเริ่มต้นของต้นนี้ให้ฟังกันละกัน ผมจะเริ่มต้นจากต้นนี้ให้ฟังกันละกัน สำหรับนักลงทุนนะครับ คุณไปหาซื้อต้นแม่จากแหล่งที่ดีนะครับ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ ซื้อต้นใหญ่นะครับ คุณจะต้องซื้อให้ได้ไข่มาด้วยนะครับ คุณต้องซื้อให้ได้ไข่มาด้วย คุณต้องซื้อให้ได้ตาหน่อมาด้วยนะครับ ณวันที่ผมซื้อต้นนี้มาครั้งแรกตอนนั้น ผมใช้งบประมาณ 130,000 บาท 130,000 บาทนะครับ แล้วผมก็รื้อไข่ของเขานะครับ ได้ประมาณไม่น่าจะเกิน9ใบนะครับรื้อไข่แล้วก็ปาดตาหน่อขายนะครับ ผมสามารถคืนกำไรนะครับ ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ในการที่ซื้อต้นนี้มาเลยนะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่คุณนะครับซื้อแล้วก็เอามาลื้อไข่แล้วก็ขายเรียบร้อยแล้วนี่ผมแนะนำนะครับหลังจากนั้นคุณจะต้องเป็นคำว่าเป็นหมายความว่าคุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้เป็นคุณจะต้องรู้ว่าเขาชอบวัสดุปลูกแบบไหนเนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะครับหลังจากที่ผมเลี้ยงมาแล้วประมาณเกือบ2เดือนตีเป็น2เดือนอ่ะ2เดือนเศษๆก็แล้วกันนิดเดียว มันเพิ่มตาหน่อให้ผมเป็น5ตาหน่อแล้วก็ยังมีไข่นะครับอีกประมาณ10กว่าใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของผมนะจากการที่ได้เลี้ยงตั้งแต่130,000นะครับซื้อมาครั้งแรกแม่งก็คืนทุนไปเสร็จเรียบร้อยผมใช้เวลาแค่ประมาณ2เดือนเศษๆนะครับณปัจจุบันนะครับเฉพาะแค่ผมขายต้นไปเมื่อสักครู่ก็ประมาณเกือบ200,000ไหม นะ70,000 50,000เกือบ200,000แล้วนะครับเกือบ200,000แล้วนะครับน่าจะเกินด้วยเมื่อกี้ยังไม่ได้นับนะฮะแล้วไข่อีกอ่ะ ถูกไหมฮะไข่ตั้งกี่ใบที่ผมได้ นะฮะ แล้วต้นแม่ก็ยังอยู่กับผมนะครับต้นแม่ก็ยังอยู่กับผมและอีกหน่อยนะครับตาหน่อที่ติดก็ยังอยู่กับผมเลยเพราะฉะนั้นนะผมใช้เงินลงทุนแค่130,000 บาทนะครับ เมื่อ2เดือนที่แล้ว เมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับณปัจจุบันมันสร้างกำไรให้กับผมอ่ะเกือบ1ล้านแล้วนะถ้ารวมต้นแม่ด้วยนะครับเกือบจะ1ล้านแล้วในการลงทุนแค่100,000 บาทแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเข้าใจต้นไม้ถ้าเกิดคุณซื้อมา 130,000 บาทคุณรื้อไข่คุณปาดตาหน่อเสร็จเรียบร้อยคุณปลูกต่อไม่เป็น คุณเลี้ยงต่อไม่เป็นถ้าเขาตายนี่คือคุณเจ๊งไง นะครับที่สำคัญถ้าคุณเลี้ยงตายคุณเจ๊งแต่ถ้าเกิดคุณเลี้ยงโตเลี้ยงสวยคนซื้อต่อคุณและกำไรมาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครนะครับ ที่อยากจะลงทุนในไม้ด่างชั่วโมงนี้ยังสามารถเข้ามาได้อยู่ผมประเมินไว้เลยนะครับไม่ต่ำกว่าอีก3ปีนะครับกว่าตลาดของต้นไม้จะซบเซาแล้วก็เบาบางลงแต่ไม่มีวันจางหายเพราะ 80% ของคนที่เข้ามาสู่วงการไม้ด่างติดกับดับติดกับดักความสวยงามของต้นไม้ครับเข้าและออกไม่ได้ผมอีกหนึ่งคนที่เข้าและออกไม่ได้ถึงแม้วันหนึ่งผมจะกลับไปทำธุรกิจตัวอื่นวันหนึ่งผมเห็นต้นไม้สวยผมก็ต้องกลับมาซื้ออยู่ดีเพราะผมต้องการซื้อผมต้องการเก็บผมเข้าใจความสวยงามของต้นไม้แล้ว ทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับเชื่อผมนะครับวงการต้นไม้นะครับวงการไม้ด่างโดยเฉพาะหูช้างด่างเหลืองนะครับในอนาคตนะครับยังไปได้อีกไกลเลยเนี่ยสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ของเมืองไทยนะครับในอนาคตนะครับตลาดมันเปิดคนต่างประเทศก็ต้องการไม้ในสายพันธุ์ไทยมันไม่มีที่อื่นแล้ว มันมีในเมืองไทยไงครับเลี้ยงได้ครับหูช้างด่างเหลืองผมเน้นนะผมแนะนำใครสนใจอยากได้หูช้างด่างเหลืองต้นไซส์เล็กๆนะครับอยากได้ไข่อยากได้ต้นแม่เพื่อที่จะเอาไปลงทุนนะครับปลูกในระยะยาวซื้อดินคุณติดต่อผมได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเนี่ยผมไม่ได้เชียร์ตัวเองนะแต่ผมศึกษาอย่างเชี่ยวชาญกับการดูแล แนวหูช้างด่างเหลืองไม่ต้องกลัวถามผมได้เลยนะครับถามผมได้เลยนะฮะคลิปนี้ก็มาคุยให้ฟังกันแบบสั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับข้อแนะนำต่างๆนะครับ ไม่มีการเรียนรู้ใดสิ้นสุด ไม่มี ข้อมูลใดที่สมบูรณ์นะครับที่สุด 100% สิ่งที่สมบูรณ์มากที่สุด ก็คือทุกๆช่วงเวลาของคุณได้มีโอกาสได้ศึกษาเพิ่ม เพราะฉะนั้นแบ่งปันข้อมูลที่ดีต่อกัน ไปกดติดตามและถูกใจเพจกูบ้าไม้ด่างซะนะครับ ผมจะมีข้อมูลดีๆ มีเนื้อหาดีๆ มีข้อมูลเป็นวิชาการปนกับสิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติ ให้คุณได้ดูได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของไม้ด่างอย่างตลอดเวลา ไปติดตามและกดถูกใจ และอย่า มองข้าม กูบ้าไม้ด่าง Channel ไปเด็ดขาดนะครับ คุณดูให้ละเอียดนะครับ คุณดูให้ตลอด อย่าไปข้าม มึงดูทุกวินาที เพราะในช่วงบางวินาที ผมได้สอดแทรกสาระที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงต้นไม้ไว้ด้วยนะครับ ผมฝากนะครับในช่องทาง ของ YouTube Channel ไว้ด้วยนะครับนะฮะกูบ้าไม้ด่าง Channel วันนี้มาแชร์ให้คุณฟังแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ติดตามในคลิปใหม่รอบหน้าครับนี่ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
กูบ้าไม้ด่างนะครับ ช่องกูบ้าไม้ด่างนะครับ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว อย่ากดข้าม หรือแม้แต่ข้ามไป แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะคุณจะพลาดนะครับ เรื่องราวคุณจะพลาดข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลต้นไม้และความรู้ต่างๆ ที่คุณอาจจะได้จากผมนะครับ กด Subscribe กดถูกใจนะครับ แล้วก็ติดตามกูบ้าไม้ด่างทางช่องนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ